โจ อ๋อนักข่าวสัมภาษณ์ค่ะ
ว้าว
Happy Happy มีแต่ใจเสียร้านพิธา Love you
โอ้โหร้องเพลงเหรอ เพลงอะไรเพลงของแม่เพลงอะไร สวย
วันนี้ไม่มีอีก อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขา
ประสานเสียงแล้วพี่น้อง
ไม่ได้อยากเป็นคน อยากเป็นคน
ไป
ไม่ต้องเปิดเพลงอ่ะ
บอกก็กากิน
<laughs> ไม่ต้องเปิดเพลง เอา
เอาฟังฟังร้องร้องไม่ร้องอย่างเดียว
โอ้ <laughs> ดึงคอเสียไว้ไว้ อ่ะ น้องคนสาวขวัญ ยังบ่เคยมี บ้านอยู่แดนนี้ เขาว่าน้องเป็น
เป็น
เป็นสาวเมือง
เมืองอี
ใจน้องนั่นเลือน
เลื่อน เออ ใจดวงเดียว
คอยคอยคอย
ใจดวงเดียวที่น้องมี
อยู่
เปิดประตูให้แล้วดวง
ใจ
อย่ามองว่าน้องต้อย
จำ
หากจะดำก็ดำแต่
ว่าได้เนี่ย
เพลงอะไรนะ แต่งตัวมากแม่นุ่นปานดารา แต่งตัวมาแม่นุ่นปานดารา สิบมูดมาโชว์คือกับแค่น้องอายลืมหมดสิบลืมหมด
ลืมหมดสิบ
โอ้
พระโอละนาย
โอ้นะ ลืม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 
สิบ
ลืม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 หด
สิบ
ลืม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 หดหดจิบหดจิบหดจิบหด
สิบ
แหงแหงแหง
น้ำ
แหงเบิง เห็นกันเป็นกัน เอาเอาฟังไง โรงเรียนของเรานะ คุณครูใจดีทุก
คน
เอา
เออ
ดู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 พี่เพชรดูน้องเพชรทำ
ฮะฮะฮะเออ
เนี่ย เก่งมาก
E F
G.
J K L E Q R S T U V
W X Y and Z.